แม่น้ำโขงไม่ได้มีประโยชน์เพื่อการขนส่งสินค้าเพียงด้านเดียว แต่ปัจจุบันได้เกิดอานิสงส์ต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ส่งผลให้การเดินเรือในแม่น้ำโขงมีความคึกคัก และมีโอกาสที่จะยกระดับการท่องเที่ยวทางแม่น้ำโขง เมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เรือกาสลองคำสองนับเป็นเรือสัญชาติไทยลำที่สามในแม่น้ำโขง ภายหลังจากบริษัทแม่โขงเดลต้าทราเวลเอเจนซี่ซึ่งเป็นเอกชนไทยรายเดียวของประเทศไทยที่ประกอบธุรกิจเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยวในแม่น้ำโขงได้ว่าจ้างให้อู่ต่อเรือเอกชนในเมืองจูไห่สาธารณรัฐประชาชนจีนทำการต่อเรือเป็นที่เสร็จสิ้นแล้ว ขณะนี้เตรียมที่จะนำเรือกาสลองคำสองกลับมายังประเทศไทย ผ่านแม่น้ำโขงในเส้นทาง สิบสอง ปันนาสาธารณรัฐประชาชนจีน มายังท่าเรืออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย จากปกติจะมีเฉพาะเรือสัญชาติจีนและสัญชาติลาวเดินเรือในแม่น้ำโขงเท่านั้น
เราจะมีเรือโดยสารใหม่อีกหนึ่งลำขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่งนะคะ เป็นเรือ โดยสารความเร็วสูงนะคะ แล้วก็ระดับความปลอดภัยสูงสุดนะคะ มีศักยภาพสามารถเดินเรือในแม่น้ำโขงได้ทั้งปีนะคะ กินน้ำลึกแค่ แปดสิบ เซนนะคะ สามารถรับรับผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านเป็นเรือปรับอากาศ เดินทางออกจากเชียงแสน เจ็ดโมงเช้าจะไปถึงท่าเรือกวนเหลยท่าเรือแรกของจีนอยู่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเวลาจีนค่ะ ตรงนี้ก็อนาคตการเดินเรือทางน้ำนะคะ แม่น้ำโขงนี่ก็ถือว่าดานูบแห่งเอเชีย ต่อไปในข้างหน้าก็คิดว่าคนจะหันมาให้ความสนใจใช้เส้นทางคมนาคมทางน้ำนะคะ มากขึ้นค่ะ
ปริมาณเรือสัญชาติไทยที่เพิ่มขึ้นกลายเป็นสิ่งบ่งชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มตลาดการท่องเที่ยวทางแม่น้ำโขง พร้อมกับเปิดประตูเชื่อมเข้าหากันโดยอัตโนมัติ โดยตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวทางแม่น้ำโขง มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้จึงจะเห็นได้ว่าเรือสัญชาติไทย มีการเดินเรือในแม่น้ำโขง เชื่อมไปยังเมือง สิบสอง ปันนาสาธารณรัฐประชาชนจีน และเมืองหลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ทางบริษัทมีเรือทั้งสองลำก็คือเรือแม่โขงเดลต้าแล้วก็เรือกาสะลองคำนี้ ที่บรรจุผู้โดยสารขึ้นลอง นอกเหนือจากนั้นก็ รับ นักท่องเที่ยวจากประเทศไทย มาเที่ยวที่เกาะดอนซาวหรือคิงโรมันของสปป.ลาว เพราะว่า ในอนาคตทางบริษัทก็จะมีเรือลำใหม่ที่จะมาแล่นรับใช้ ผู้โดยสารหรือว่าแขกนักท่องเที่ยว ก็คือกาสะลองคำซ่อง
การเดินเรือในแม่น้ำโขงต้องอาศัยกัปตันเดินเรือที่รู้จักสภาพธรรมชาติของแม่น้ำโขง โดยส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นกัปตันชาวจีนและกัปตันชาวลาว ที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญในการเดินเรือแม่น้ำโขงมาเป็นเวลาหลายสิบปี
เมื่อก่อนสมัยเก่าก็ไม่มีเรือท่องเที่ยวตอนนี้เรือท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะมันมีหลายลำก็หลายหลายบริษัท บริษัทประเทศจีนก็มีเข้ามาบินเรือท่องเที่ยว อย่างนี้ก็ยิ่งดีขึ้นมา
ปัจจุบันความปลอดภัยในการเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยวในแม่น้ำโขง ทางประเทศไทยมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในแม่น้ำโขง รวมทั้งสี่ประเทศในแม่น้ำโขงก็ได้มีการร่วมกันจัดตั้งกองกำลังร่วม เพื่อที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางการเดินเรือ เท่ากับว่าเป็นการส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงอย่างครบวงจรมากขึ้น และสนับสนุนการคมนาคมทางน้ำระหว่างประชากรสี่ประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจในการเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยวและเพื่อการขนส่งสินค้า สุภชัยวิเศษสันถ่ายภาพ สกาวรัศศิริมารายงาน